อดีตคู่รักชื่อดัง จบดราม่า หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนรับรองบุตรแล้ว จากประเด็นดราม่าความขัดแย้งภายในครอบครัว ระหว่างนักมวยหนุ่มชื่อดังบัวขาวบัญชาเมฆและอดีตภรรยาเก๋อัญวี กรณีที่สาวเก๋ได้ออกมาเรียกร้องให้บัวขาวทำการรับรองบุตร น้องมีตังวัยห้าขวบ พร้อมเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดู โดยเธออ้างว่าในระยะหลังหนุ่มบัวขาวมีท่าทีทำตัวออกห่าง อีกทั้งด้วยความที่มีภาระหน้าที่มากมายทำให้เธอต้องเลี้ยงลูกตามลำพัง และแทบจะไม่ได้รับการส่งเสียเลี้ยงดูใดๆ ดังนั้นเพื่อความสะดวกในการดำเนินการต่างๆ เธอจึงตัดสินใจดำเนินการในครั้งนี้ จนเกิดเป็นคดีและมีการฟ้องร้องกันใหญ่โต ต่อมาทั้งคู่ก็ได้ทำการเจรจาไกล่เกลี่ยทางออกของคดีความที่เกิดขึ้น ซึ่งการเจรจาจบลงด้วยดี ทั้งสองฝ่ายหันหน้ามาคุยกันเพื่อลูกสาวตัวน้อย และก็ได้มีการร่างสัญญาประนีประนอมยอมความกัน ก่อนที่สาวเก๋จะเดินทางไปดำเนินการถอนแจ้งความทุกคดี ล่าสุดหลังจากที่ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บัวขาวอดีตภรรยาและลูกพร้อมทั้งทีมทนายความก็ได้เดินทางมายังสำนักงานเขตบางนา เพื่อที่ทำการจดทะเบียนรับรองบุตรเป็นที่เรียบร้อย โดยบัวขาวกล่าวว่า วันนี้ก็มาจดทะเบียนรับรองบุตร มีหลักฐานถูกต้องเป็นที่เรียบร้อย จริงๆแล้วเรื่องราวก่อนหน้านั้น มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก เกิดจากความเข้าใจผิดอะไรบางอย่างต่างๆนานา ทำให้เกิดเรื่องตามที่ทุกคนได้เห็นข่าว ต้องขอบคุณทนายทั้งสองท่านที่มาช่วยเป็นคนกลาง ทำให้ตนและอดีตภรรยาได้ปรับความเข้าใจกัน เรื่องอะไรที่เข้าใจผิดก็จบลงด้วยดี หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะพูดถึงกันอีกแล้ว วันนี้ทุกคนยอมรับและเป็นที่รับรู้โดยทั่วกัน